ราชประสงค์ที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา และงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายสาขาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อความสมัครสมานสามัคคีของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วทั้งประเทศ ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala, uh, di mana Allah Ta'ala uh, beri nikmat yang besar bagi ini, uh, dan di mana Allah Ta'ala bagi uh, uh, rezeki bagi ini lah. Uh, sebab itulah hari ni ada aktiviti dah, ada satu กิจกรรม turun dari Kampung Sunyo. Belum saya nak baca kepada peminat kita tahu semua, nak minta izin peminat kita semua hari ni juga nak pakai bahasa Thai sikit supaya uh, klip hak peminat kita dengar di hari ni boleh jadi nak sebar ramai-ramai. Dah, baik, alhamdulillah. Uh, สวัสดีครับ uh, ท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ วันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้เป็นวันที่รอคอยรอคอยโอกาส และวันนี้เป็นสิ่งที่สวยงามสดใสเบิกบานทุกยามเช้า วันนี้อย่างที่อ่าอย่างที่ได้กล่าวว่าวันนี้ทางดุซญอได้มีโอกาสรับอ่ารับโครงการดีๆ มาสู่ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวดุซญอทุกท่านโครงการที่ผมจะกล่าวสักครู่นี้เราเรียกว่าเป็นโครงการจิตอาสาของพระราชทาน ซึ่งวันนี้เองก็ทางน้องๆทางเจ้าหน้าที่วิทยาลัยมหาวิทยาลัยนราธิวาสหรือเราเรียกว่ามนรนั้นมาร่วมกับชุมชนของดุซญอมาทำจิตอาสาในแง่เรื่องของเก็บขยะในเรื่องในแง่ของการทำความสะอาดชุมชนครับไม่เพียงแค่นั้นครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเคารพนะครับได้ข่าวว่าหลังจากที่สร้างกิจกรรมในครั้งนี้เสร็จแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมมากมายอย่างเช่นการทำความสะอาดพื้นที่ของหมู่บ้านดุซญอเราจะไปพบปะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับนักศึกษา ที่มาฝึกงานที่โรงเรียนบ้านดุซงญอ และอีกต่างๆมากมายครับ ครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมต้องขอขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านที่ติดตามมาเรื่อยๆไม่ว่าทางทีมงานของผู้ใหญ่บ้านจะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ท่านพ่อแม่พี่น้องก็มีการ support ในทุกเรื่อง หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งเรื่องนั้นที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นคือการ พ่อแม่พี่น้องให้ พรผมเสมอ เกี่ยวกับการทำกิจกรรมในครั้งนี้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันสิ่งที่ผมจะขอจากท่านนั่นก็คือไม่มากกว่าคำว่าดอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการทำกิจกรรม
Senyum.
ในครั้งนี้ครับวันนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่า ไม่ใช่เพียงทีมงานของผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียววันนี้เราจะมีน้องๆมาแลกมาแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นแลกเปลี่ยนทางด้านภาษาหรือแลกเปลี่ยน เรื่องเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นบ้าน เราก็จะมา รับฟังความรู้สึกของน้องๆว่า เหตุผลและวัตถุประสงค์ที่มาทำโครงการในครั้งนี้เนื่องจากว่าอะไร เราจะบูรณาการอย่างไรให้เข้ากับคอร์ส ที่น้อง ศึกษาวันนี้นะครับอขอเรียนเชิญครับน้องครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะพวกหนูมาจาก มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะรู้สึกยินดีแล้วก็มีความเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้ค่ะ เนื่องจาก พวกหนูนะคะได้ มีความที่จะ ช่วยพัฒนาของตำบลดุซงญอค่ะแล้วก็ ทราบว่ามีนักศึกษาจากชาว
โดย
อินโดนีเซียค่ะได้เข้ามา
หนึ่งวิดีโอเนาะ
ฝึกงานที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็
ก็ส่วนส่วนที่
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่จะได้สร้าง
ของผู้นำท้องที่
ความสัมพันธ์อันดีแล้วก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับภาษาวัฒนธรรม แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะได้เก็บประสบการณ์ อย่างดีค่ะแล้วก็สร้างความสัมพันธ์แล้วก็มิตรที่ดี ซึ่งกันและกันค่ะ
เหงาแต่ไรด้า
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งคือเรามาพัฒนา มัสยิดของเราเป็นวันจิตอาสาครับ ทางมนรก็ได้ร่วมมือกับของเรา ในพื้นที่มาร่วมมือทำกิจกรรมสิ่งดีที่ดีๆ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ทำความสะอาดมัสยิดครับ
Tengok
ครับ รู้สึกยังไงบ้างที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานครับ
ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกมีความยินดีมากค่ะที่ได้มาอ่าเข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้มาช่วยพัฒนาแล้วก็สร้างความอ่าสร้างความสะอาดค่ะ แล้วก็ได้เก็บขยะนะคะ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์กดแชร์อะไรว่าไป
กดไลค์ครับ ดุษยอสมัย
โอเค
โครงการหน้าเราจะต้องใหญ่กว่านี้
ที่หลงเหลืออยู่ครับ ก็เป็นสถานที่แรก ที่เรามาสร้าง มาลงพื้นที่ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ สถานที่แรกของวันนี้เราก็จะลงสู่มัสยิดมุฮัมมัดีนะครับ เป็นมัสยิดซึ่งถ้าเราได้ศึกษาเกี่ยวกับมัสยิดนี้ก็จะเป็นมัสยิดที่เก่าแก่นะเก่าแก่ก็คู่กับบ้านเมืองของดุษยอนะครับนะ ซึ่งมัสยิดนี่ นะเท่าที่จำความได้ก็เป็นมัสยิดก็ค่อนข้างที่จะหลายปีหลายสิบกว่าปีนะครับนะหนึ่งในนั้นก็เราได้รับการสนับสนุนในเรื่องของมา บูรณะใหม่นะครับนะในเรื่องของการขยายขยายพื้นที่ เพื่อเพื่อที่จะรองรับประชากรรองรับ ลูกบ้านที่มาทำศาสนกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละหมาดในเรื่องของการฟังบรรยายของท่านบาบอนะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วหลังจากที่ทางคณะกรรมการได้ เปิดขยายมัสยิดแล้วแต่แน่นอนนะครับยังไม่พอกับจำนวนประชากรอีกเราจำเป็นจะต้องมีการขยายปีกซ้ายปีกขวานะครับเพื่อรองรับให้กับน้องๆนักเรียนที่อยู่ในละแวกของความรับผิดชอบในตำบลดุษยอนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาถามความรู้สึกนะ แน่แท้นะครับนะเราก็มานำน้องมาสู่ลงพื้นที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่า ดุษยอนะ บางคนได้ศึกษาเกี่ยวกับดุษยอก็บางคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ดุษยอนะครับนะ ก็จะจะเขียน topic ว่า กบฏดุษยอซึ่งแน่ว่ากบฏดุษยอนั้นเป็นเรื่องราวอย่างไรนั้น ความรู้สึกลึกๆแล้ว นะจากที่น้องได้ยินตรงนี้น้องมีความ ภาคภูมิใจมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาทำกิจกรรมณมัสยิดแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ก็ เป็นสถานที่แรกนะคะที่ตัวแทนของนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานนะคะ แล้วก็ได้มาอ่าลงสัมผัสพื้นที่ของตำบลดุซงญอค่ะ แล้วก็ได้ทราบถึงพื้นหลังแล้วก็ประวัติของสถานที่ที่อ่าได้มาทำกิจกรรมพัฒนาจิตอาสาค่ะ
สำหรับหนูก็คือ เอ่อรู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกแบบอืมเป็นเกียรติเหมือนกันค่ะที่ว่าแบบได้มาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ แล้วก็ได้มาศึกษาเอ่อเกี่ยวกับประวัติเอ่อของพื้นที่เพิ่มเติมอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ
กบฏดุซงญอจะขึ้นมาหมด นะ
กาแฟผสมยาวีด้วยก็ได้นะหนู
อ่าน้อง
ยาวีด้วย
จะรับน้ำอะไรดีเอ่ย กาแฟ ชาดำเย็นชามะนาว
เอาอะไรดีครับ
ชามะนาวดีกว่านะ อ่าชามะนาวไม่ดี อ๋อ กาแฟเย็นก็มี อ๋อครับ ชามะนาวอ่าดีกว่า ต้องเคยใจ ชามะนาว เป็นร้านค้าที่ friendly นะครับ ไม่ต้องไปเครียด แม่ค้าใจดี
ใจเชิญนั่ง
อ่า เชิญเชิญครับเชิญครับ พักเบรกก่อนสักครึ่งชั่วโมง อ่า ตัวได้ก็จะอ๋อนู่นหนึ่ง
เฮ้ยฟูเอ็มฟู
โอ้
ชีเซเอ็มฟู